ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เป็นผู้แทนนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีนะครับโดยการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจตชด.ที่ถูกสจ.กอล์ฟและพวกรุมทำร้ายณหน่วยเลือกตั้งครับ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนนายภูมิธรรมเวชยชัยนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมทั้งมอบสิ่งของบำรุงขวัญดาบตำรวจนิสาธิตคงเทพผบ.หมู่กองกำกับการตชด.สี่สิบสามซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจกรณีถูกนายศิระดนัยพลายด้วงหรือสจ.กอฟอายุ ยี่สิบแปด ปีบุตรชายนายสมยศพลายด้วงสสสงขลาเขตสามพรรคประชาธิปัตย์ก่อเหตุสั่งให้ลูกน้องหกคนรุมทำร้ายร่างกายขณะปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานรักษาความสงบเรียบร้อยหน่วยเลือกตั้งบริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดหมู่สองตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาหลังไม่พอใจที่ถูกตักเตือนไม่ให้ลูกน้องเข้ามาถ่ายภาพภายในหน่วยเลือกตั้ง พลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจดาบตำรวจนิสาธิตคงเทพผบ.หมู่กองกำกับการตชด.สี่สิบสามว่าขอบใจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างดียืนยันว่าจะดำเนินคดีนี้อย่างถึงที่สุดด้วยความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลใจ จากนั้นพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาเพื่อร่วมประชุมหารือกับนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมลงตรวจพื้นที่เกิดเหตุณโรงเรียนนวมินทราชูทิศและได้เข้าตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญข้าราชการตำรวจสภ.เมืองสงขลาจังหวัดสงขลาโดยมีพันตำรวจเอกพิชัยกิระวานิชรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและพันตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับการสภ.เมืองสงขลาร่วมให้การต้อนรับและประชุมความคืบหน้าคดีนี้ด้วยนะครับ เอาละครับก็จะสร้างความเป็นธรรมและก็สร้างในส่วนของมิ่งขวัญและกำลังใจให้สำหรับคนทำงานทุกหมู่ทุกเหล่าทุกฝ่ายกันเลยทีเดียวนะครับก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวที่นะครับได้มีผู้ใหญ่นะครับมาติดตามเรื่องนี้นะครับด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยืนยันในการที่จะให้ความยุติธรรมอย่างดีที่สุดให้วินวินกันหมดทุกฝ่ายเลยทีเดียวนะครับนะทำไปตามตัวบทกฎหมายแล้วก็ความถูกต้องรวมถึงความสบายอกสบายใจของทุกฝ่ายรวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ